พายุดีเปรสชันส่งผลจังหวัดไหนฝนตกหนัก กรมอุตุเตือน ฉบับที่สอง สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันบริเวณอ่าวตังเกีย จะทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนลงมาพาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่ สิบสาม มิถุนายน โดยร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน จะมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ซึ่งรายละเอียดจากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไร และสภาพอากาศในวันนี้จะมีฝนตกหนักมากน้อยแค่ไหน และจะมีพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่สอง ลงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุดิเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาวันนี้ พายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์ องศาตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกีย และเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลักษณะเช่นนี้ ส่งผลทำให้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และในส่วนของพยากรณ์อากาศในวันนี้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนตกสะสมในระยะนี้เอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ อันหนึ่ง พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกีย และเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน บริเวณภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี นครสวรรค์ และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด และสระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักมากเลยครับ
กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
มองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับ
บริเวณจังหวัดระนอง
ต้องจอดรถก่อนนะครับ
พังงา
แล้วก็ขับต่อ
ภูเก็ต
บางคันก็
กระบี่ ตรัง
ต้องเปิดไฟนะครับ
และสตูล
ขับรถต้องเปิดไฟ
อุณหภูมิต่ำสุด
เพราะว่ากระจก
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
กระจกมองข้างมองไม่เห็นเลยนะครับ คันหลังเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสององศาเซลเซียส
เราต้องเปิดไฟนะครับ เพื่อให้คันข้างหน้าเรารู้นะครับ
ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนักมากแรงมากเลยนะครับลมก็แรง
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา และพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเห็นได้ว่า ทั่วทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ แต่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยลักษณะของฝนในช่วงนี้ยังคงเป็นหย่อมๆ ซึ่งในบริเวณพื้นที่ใดที่มีฝนตกก็จะตกหนักมาก ส่วนพื้นที่ใดที่ไม่มีฝนก็จะไม่มีฝนเลย แต่ก็ต้องขอแจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องในบริเวณที่มีฝนสะสม ซึ่งหากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันในบริเวณดังกล่าว อาจทำให้มีมวลน้ำเข้าสมทบกัน และทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และสำหรับพื้นที่ที่ยังคงไม่ได้รับน้ำฝน ก็ให้อดใจรออีกสักนิด ซึ่งคาดว่าในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน หลายพื้นที่จะมีฝนตกกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เช่นกัน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางเราจะนำมาเสนอให้กับทุกท่าน และอัปเดตในคลิปต่อๆไปค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อย่าลืมดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศยังคงแปรปรวนค่ะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ